เราจะมาสอนการเล่นเผ่ามากีซตระกูลแมว ในเกม Root เผ่ามากีซเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลภายในป่าวูดแลนด์ และมีความต้องการที่จะขยายอำนาจในการทำอุตสาหกรรม รวมถึงอำนาจทางการทหาร เราจะทำให้เผ่ามากีซมีอิทธิพลในการครอบครองป่าวูดแลนด์กัน เผ่ามากีซตระกูลแมวเป็นเผ่าที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อน และเพื่อให้เข้าถึงการเล่นเผ่ามากีซตระกูลแมวนี้ เราจะมาสอนให้ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากสิ่งแรกที่เพื่อนๆ ควรรู้คือ Player Board ของเผ่ามากีซตระกูลแมว ซึ่งจะประกอบด้วยรายละเอียดความสามารถของเผ่า ส่วนอีกด้านจะบอกสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเริ่มเล่น ของเผ่ามากีซตระกูลแมว เรามาดูด้านความสามารถของ Player Board ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ความสามารถของเผ่ามากีซตระกูลแมว มีสองอย่าง ดังนี้ ปราสาทมากีซถ้ายังอยู่บนแผนที่ เผ่าอื่นๆไม่สามารถวางสิ่งของต่างๆ ลงบนลานโล่งนั้นได้ เราขอยกกรณีตัวอย่าง ดังนี้ พันธมิตรแห่งวูดแลนด์ต้องการวางโทเค็นอุดมการณ์ลงในลานโล่งที่มีปราสาทอยู่ ก็ไม่สามารถวางโทเค็นอุดมการณ์ได้ ราชวงศ์ปักษาเอียรีเคลื่อนนักรบเข้าไปครอบครองพื้นที่ที่ปราสาทตั้งอยู่ แล้วจะทำการสร้างรัง ก็ไม่สามารถสร้างรังได้ แล้วถ้าต้องการวางโทเค็นต้องทำยังไง เพื่อนๆจะต้องโจมตีจนกว่าจะนำปราสาทออกจากเกมได้ ลานโล่งนั้นถึงจะเป็นอิสระ และอีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อนักรบถูกนำออกจากเกม เผ่ามากีซตระกูลแมว จะสามารถทิ้งการ์ดที่สัญลักษณ์ตรงกับสัญลักษณ์ของลานโล่งที่โดนโจมตี เพื่อนำนักรบกลับมารักษาตัวที่ปราสาทได้ สอง ช่องนี้จะเป็นช่องที่ไว้วางไอเทมที่ craft แล้วนั่นเอง สาม ช่วงเวลาจะแบ่งเป็นช่วงรุ่งอรุณ ช่วงกลางวัน และช่วงพลบค่ำ สี่ สิ่งปลูกสร้างของเผ่ามากีซตระกูลแมว จะประกอบไปด้วยโรงเลื่อย โรงช่าง และค่ายทหาร ด้านหลังของ Player Board จะแจ้งจำนวนชิ้นส่วนต่างๆของเผ่ามากีซตระกูลแมว โดยจะมีนักรบแมว ยี่สิบห้า ตัว โรงเลื่อย โรงช่าง และค่ายทหารอย่างละ หก ชิ้น โทเค็นรูปไม้ แปด ชิ้น และปราสาทมากีซ หนึ่ง ชิ้น อ้อ อย่าลืมวางปราสาทไว้ด้วยนะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมโทเค็นของเราสวยจัง เพราะโทเค็นที่เราเอามาใช้นั้น เราซื้อมาจากร้าน Expansion Studio อ้อ แล้วเราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ ไปต่อกันกับวิธีการ set up Player Board ของเผ่ามากีซตระกูลแมว ให้วางโทเค็น โรงเลื่อย โรงช่าง และค่ายทหาร ลงบนช่องที่กำหนด และวางนักรบไว้ด้านข้างของ Player Board เพื่อเตรียมความพร้อม วิธีการ set up เผ่ามากีซตระกูลแมว ลงแผนที่ ให้เพื่อนๆ เลือกมุมด้านใดด้านหนึ่งของแผนที่ จากนั้นให้วางปราสาทลงในลานโล่งตามมุมที่เลือก ต่อมาให้วางโทเค็นโรงเลื่อย โรงช่าง และค่ายทหาร ลงในลานโล่งที่ปราสาทตั้งอยู่ หรือลานโล่งที่ติดกับปราสาท และต้องมีเส้นทางเชื่อมต่อกับลานโล่งที่มีปราสาทตั้งอยู่ ต่อมาให้วางนักรบหนึ่งตัว ลงบนลานโล่งทั้งหมด ยกเว้นลานโล่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปราสาทมากีซ เมื่อถึงรอบการเล่นของเผ่ามากีซตระกูลแมว เพื่อนๆทำตามนี้นะ ในช่วงรุ่งอรุณให้เพื่อนๆวางไม้ ในลานโล่งที่มีโทเค็นโรงเลื่อยอยู่ทุกแห่ง แห่งละ หนึ่ง ชิ้น หรือทำตามความสามารถที่ได้รับจากเผ่าอื่นๆ เมื่อจบช่วงรุ่งอรุณแล้ว เข้าช่วงเวลากลางวัน เพื่อนๆสามารถสั่ง craft การ์ดที่มีสัญลักษณ์ ตรงกับสัญลักษณ์ของลานโล่งที่โรงช่างตั้งอยู่ โดยจะ craft กี่ใบก็ได้ ตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือ จากนั้นเพื่อนๆจะได้รับ สาม action โดยแต่ละ action จะแบ่งออกเป็น action ที่ทำได้ครั้งเดียวต่อรอบ คือ action เกณฑ์นักรบ ให้เพื่อนๆทำการวางนักรบลงบนลานโล่งทุกแห่งที่มีค่ายทหาร และ action ที่ทำซ้ำได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อรอบมีดังนี้ action เคลื่อนย้ายนักรบ เพื่อนๆสามารถเคลื่อนย้ายนักรบได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง action action ประกาศต่อสู้ในลานโล่ง เพื่อนๆสามารถประกาศต่อสู้ได้ตาม action ทั้งหมดที่มีอยู่ ถ้าผู้เล่นต้องการจะเพิ่ม action สามารถทิ้งการ์ดนกเพื่อเพิ่มได้หนึ่ง action ต่อการ์ดหนึ่งใบ action สร้างสิ่งปลูกสร้าง เพื่อนๆต้องเป็นผู้ปกครองลานโล่งนั้นๆ และจ่ายไม้ที่มีอยู่บนแผนที่ตามจำนวนความต้องการไม้ที่ระบุไว้บน player board และไม้ต้องสามารถเคลื่อนย้ายไปยังลานโล่งที่จะทำการสร้างด้วย ตามเส้นทางที่ปรากฏบนแผนที่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพื่อนๆยึดครองลานโล่งหนูอยู่ และจะสร้างค่ายทหาร แต่ไม้โดนราชวงศ์ปักษาเยลีปกครอง และขวางการขนส่งทำให้เพื่อนๆ ไม่สามารถสร้างค่ายทหารในพื้นที่ลานโล่งนั้นได้ action เร่งการผลิต ผู้เล่นจะต้องทิ้งการ์ดสัญลักษณ์เดียวกับสัญลักษณ์ของลานโล่งที่มีโรงเลื่อยอยู่ และวางไม้เพิ่มลงไป หนึ่ง ชิ้น action ที่เพิ่มเติมจากเผ่าอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดโปงแผนการลับขององค์กรลับอีกา เพื่อนๆลองทายกันไหมครับว่า หากเปิดโทเค็นนี้แล้วจะเจอกับอะไร ถ้าอยากรู้ว่าการเปิดโปงแผนการลับขององค์การลับอีกา รอติดตามการสอนขององค์กรลับอีกากันได้เลย เมื่อจบช่วงเวลากลางวัน และเข้าสู่ช่วงพลบค่ำ เพื่อนๆได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือตามโบนัสจำนวนค่ายทหารที่แสดงบน player board เพื่อนๆสามารถถือการ์ดได้สูงสุดเพียง ห้า ใบ หากเกินให้เลือกทิ้ง ก่อนทิ้งก็คิดดีๆแล้วกัน จบกันไปแล้วกับวิธีการเล่นเผ่ามากีซตระกูลแมว รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ แมวผู้มีอำนาจ พร้อมที่จะทำให้เราเป็นทาสของเขาเสมอ เผ่าอะไรจะเป็นเผ่าต่อไป แล้วเจอกัน นานหน่อยนะ